ครับหลังจากเมื่อวานนี้ <laughs> เป็นผึ้งแตกรัง วันนี้อาการก็สงบแล้วนะครับ เข้ารังหมดแล้ว ฮะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ปิดนะ เพราะว่า มันยังมี น้ำหวานมีอะไรต่ออะไรตรงนี้ที่ผมทำหกไว้ ก็เลยต้องให้เขาเข้าด้านบนก่อน ไม่งั้นมันเดี๋ยวมันเหนียวติดผึ้งจะตาย ครับ ก็เลยพยายามเผยอไว้ก่อน แต่ตอนนี้อาการสงบแล้วครับเห็นไหม เอ้ย <laughs> วันนี้ไม่มีผึ้งแล้วครับเรียบร้อย นั่นๆนะครับให้เขาเข้าเขาออกกันด้านนี้ไปก่อน มันจะได้ไม่เปียกตัวไม่เปียกน้ำหวานไม่ติดตาย ครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับวันนี้สงบเรียบร้อย ครับมันก็จะอยู่ในนี้แหละครับ อยู่ในนี้เนี่ย อึ๊บเนี่ยฮะมันก็บินเข้าบินออกทางนี้ไปก่อน แต่ผมยังเปิดเอาไว้หลายช่องอยู่นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกแหละครับ ข้างล่างมันยังเป็น เหนียวเหนียวน้ำมันน้ำมันว่าน้ำผึ้งอยู่ ครับรูด้านหลังก็ยังปิดอยู่ยังเปิดอยู่นะครับยังไม่ได้ปิด เพื่อให้ผึ้งเข้าผึ้งออกได้สะดวกสบายนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาอยู่ในช่วงระยะเวลาของการ ปรับปรุงสภาพเพื่อให้มันคืนกลับสู่สภาพเดิม ครับก็มีมดมีอะไรบ้างก็ต้องคอยดูบางทีมดดำมันใบไม้อะใบกล้วยเนี่ยครับอย่างเงี้ยใบกล้วยอย่างเงี้ยติด อึ๊บ พอติดปุ๊บมดดำมันจะเข้าได้ไง เพราะว่ามันผ่านมดผ่านถ้าขึ้นทางนี้ไม่มีทาง ฮะ นั่นเห็นไหมฮะบิ๊บอยู่ในนี้นั่นมด <laughs> เนี่ยครับมดก็รีบ เมื่อวานทำมา มีมดเข้าไปก็พยายามเก็บออกครับ ต้องมาดูมันหน่อยบี้มดออกแต่เพราะว่าใบไม้มันติดอยู่ไงถ้าใบไม้ไม่ติดอยู่มดขึ้นไม่ได้ ก็นี่ฮะมดดำมันมาจากตรงนี้เนี่ย นะตัดมันออกซะ เนี่ยเราก็คอยบี้มันซะครับบี้มัน ต้องช่วยมันหน่อยครับเราดูแล ผึ้งมันก็สู้มันได้ประมาณหนึ่ง เราก็ดูแลมันประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าบางทีเราเผลอ ก็หาดูครับมีมดมีอะไรไหมคือมันเข้าช่องทางปกติเนี่ยมดเข้าไม่ได้อยู่แล้ว แต่บางทีใบไม้มันมาแปะ เนี่ยเราก็ ปัดออกไปซะครับช่วยกันหน่อย เนาะนี่คือ ผึ้งของผมเองละครับผม <laughs> เมื่อวานเอาน้ำผึ้งออกก็เลอะไปหน่อยเพราะว่ามันคนเดียว เท่านี้แล้วครับมาให้ดูว่ามันเข้ารังหมดแล้ว